ดูเลยหน้าต่างเปิดเต็มบ้านรู้ว่าเขาไม่ได้เปิดมานานเพิ่งเห็นว่าเรามีแสงสลัดพันใบ ปีที่มองห้องโถงเวิงว่างในห้องเต้นรำแรปล่อยให้ว่างแล้วสุดท้ายเปิดให้ผู้คนหลากหลาย จะได้เจอผู้คนเป็นเป็นบ้างมันยังเกินจะเข้าใจ แต่ฉันก็พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนี่เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานมีประดับไฟมีดนตรี เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานจะได้เต้นทั้งคืนสักที ถ้าไม่เพ้อเพียงขนาดนั้นใจมันพองโตเหลือหลายนี่เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน ฉันไม่ต้องเดียวดาย อดใจรอพอทนไม่ไหวแล้ว <gasps> หากฉันเจอคนที่ใช่ล่ะ เวลาเราเดินในกระโปรงฟูฟองริ้วระบายชายเด็ดฟ้าห้องเป็นภาพที่ชวนจับจ้องมองสุดหรูหรา ทันใดที่เธอเห็นเป็นภาพของเขาหนุ่มน้อยรูปงามสง่าไม่เบาหยิบจุ้งจะเอาแต่ช็อกโกแลตใส่หน้า จะได้หัวเราะพูดคุยกันทั้งคืนคงสดชื่นไม่เหมือนที่เคยทำสิ่งที่ชีวิตไม่ได้ทำเลยนี่เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานคงสนุกกันกว่าเคยเป็นเป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน ได้จากคนที่ยังมองเห็น ก็รู้ดีว่าออกจะเพ้อเจอว่าอาจจะเจอรักแท้ และเป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน แต่ฉันก็ยังไม่แน่